วิธีการประกอบรถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-Alpha นะคะ อันนี้คือหลังจากที่ลูกค้ายกออกจากกล่อง รถจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีเบาะรองนั่งและพนักพิงที่ให้มาด้วยนะคะ ส่วนวิธีการประกอบรถ ให้ดันพนักพิงหลังขึ้นจนได้ยินเสียงดังแก๊กนะคะ วางที่วางเท้าลง ดันเบาะออก จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอยสติ๊กนะคะ ให้ลูกค้าเสียบฝั่งด้านที่ลูกค้าถนัดเลยค่ะ เสียบแล้วด้านล่างจะมีเม็ดมะยมหมุน หมุนให้แน่น จากนั้นใส่เบาะรองนั่งและพนักพิง อันนี้เป็นเข็มขัดนิรภัย พับที่วางเท้าลง เท่านี้ก็ใช้งานได้ค่ะ